ชาวเน็ตไม่ถูกใจภาพนี้ ลั่นถ้าเป็นนุ่นวรนุชเปลี่ยนใจไปนานแล้ว สนิทสนมกันมากแต่หลายคนไม่เคยรู้ ระหว่างต๊อดปิติภิรมย์ภักดี สามีนุ่นวรนุชกับคู่รักแจ๊สชวนชื่นและแจง เราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านทางโซเชียล ที่ก่อนหน้านี้ก็มีมุมน่ารักน่ารักที่หนุ่มแจ๊สขี่หลังพี่ต๊อดล่าสุดสาวแจงค่ะได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พี่ต๊อดหอมแก้มหนุ่มแจ๊สและโอบกอดแจงด้วยความเอ็นดู เพราะสนิทสนมกันมาก พร้อมระบุแคปชั่นว่า วันนี้ไม่มีอุ้ม ขอบคุณครับเฮียต๊อดแต่งานนี้ค่ะกลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่า ถ้าเราเป็นพี่นุ่นวรนุชคงเปลี่ยนใจไปนานแล้ว ต่อมาก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นมาทันที และได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ตอบโต้อย่างมากมาย อาทิเช่น คืออะไร งง คิดเยอะๆครับ สมองเขารักกันแบบพี่แบบน้อง พี่ต๊อดรักพี่นุ่นจะตาย เป็นไรก่อน อย่าคิดแทนเขาจ้า เขาสนิทกันมากครอบครัวนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ